ทุนผูกขาดศักดินาเนื้อรัฐรากเหงาเด่นชัดปัญหาสังคมไทย สูบเลือดชาวนาชาวไร่ กดขี่รีดไถ ชนชั้นแรงงาน ทำลายกลุ่มทุนเสรีใส่ร้ายป้ายสีอย่างอันธพาล ปกปิด ธุรกิจพลังงานโกงเมืองกินบ้านรู้เช่นเห็นชาติสร้างภาพให้คน
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้รักประชาธิปไตย และห่วงใยบ้านเมืองทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้อยู่กับการ ที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยคดีของนายกรัฐมนตรี นะครับ หรือประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ ไม่สิ้นสุด การ ตำแหน่งทางการเมืองนะครับ หรือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี บ้านพักหลวงนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่า เนื่องจากคณะทำงานของศาลชุดนี้นะครับ เป็นการแต่งตั้งเข้ามา จากคสช.อันนั้นก็ไม่แปลกว่าทำไมถึง มีการตัดสินแบบนี้ เพราะว่า ใครที่เขาจะทำลายเจ้าของ ที่เขารักได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ส่วนอย่างอื่นจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนวันนี้ศาลชี้ว่า ทำหน้าที่ต่อได้ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความดุเดือด เลือดพล่านของม็อบต่อไปนะครับ เนื่องจาก ข้อเสนอของ กลุ่มเรียกร้องนะครับ ม็อบราษฎรนั้นมี1ข้อที่ให้ประยุทธ์ จันทร์โอชานั้นลาออก นะครับ และ2ต่อไปนะครับก็คือ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งตอนนี้ ร่างไอลอว์นั้นก็ถูกตกไปนะครับ แต่เข้าร่างของ ฝ่ายค้านนะครับ อันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง ส่วนใน ส่วนข้อที่3นั้นคือการปฏิรูปสถาบัน อันนั้นก็ต้องทำทันที หลังจาก ทุกอย่างทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต้องทำ เลยนะครับทำเดี๋ยวนี้ ทำเลยนะ มันทำได้เลยพวก3ข้อนี้ นะครับ ถ้ามันไม่มีการเล่นสกปรกกันเกิดขึ้นก่อน อย่างหลาย เคสแล้วที่มีการ สกัดกั้นนะครับม็อบคณะราษฎรไม่ให้ไปต่อ มีการขน I.O. ต่างๆ มีการ ขุดวงจรอุบาทของมันออกมานะครับ I.O. เนี่ยนะ มันเป็นทหารที่ ใช้สำหรับปั่นแฮชแท็ก ต่างๆ นี่แหละ แล้วก็มาด่าม็อบราษฎร ซึ่งอันเนี้ยมันใช้ภาษีของประชาชนในการ ที่ออกมา ปั่นแฮชแท็กด่าประชาชน มันไม่มีชาติไหนประเทศไหนเขาทำหรอกนะ ใช้ I.O. นะครับ ที่เป็นทหาร และใช้เงินภาษีประชาชนมานั่งด่าประชาชน อันนี้ไม่เคยมีในประเทศไหน นะครับ ก็ไม่อยากมีประเทศไหนเขาทำด้วย นะครับ มีประเทศเราประเทศเดียวนี่แหละ เดี๋ยววันหลังจะมา แฉ I.O. กัน นะครับ วันนี้ก็ สรุปกันคร่าวๆนะครับ ส่วนวันนี้เขานัดเวลา 16 นาฬิกา ซึ่งตอนนี้เวลา 19 นาฬิกา 19 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ชุมนุมมา 4-5 ชั่วโมงแล้ว นะ ก็ใครที่สะดวกไป ห้าแยกลาดพร้าวก็สามารถไปได้ ไปไล่โอชากัน ไปยึดจันทร์โอชา นะครับ ให้ออกจากตำแหน่ง วันนี้แสดงให้เห็นถึง ระบบยุติธรรมที่มันบิดเบี้ยวไปแล้วนะครับ ไม่มี ทางที่จะกลับมา และเราต้องต่อสู้กันต่อไป เพื่อที่ หาความยุติธรรมกันต่อ นะครับ เราพึ่งความยุติธรรมไม่ได้แล้ว ตอนนี้ศาลก็กลายเป็นศาลพระภูมิเต็มที่ นะครับ เต็มทีเต็มระบบ นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ สรุป คร่าวๆไว้แค่นี้ ส่วนวันนี้ม็อบจะมีอะไรนะครับ มีเซอร์ไพรส์อะไร นะครับ เราต้องมาติดตามกัน เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วง หลังเลิกม็อบนะครับ หลังจากจบม็อบจะมาสรุปกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ